ISUZU MU-X 2025 เป็นมากกว่าการอัปเดตรุ่นใหม่ มันคือการประกาศจุดยืนของ ISUZU ที่ต้องการยกระดับภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้ก้าวข้ามจากรถอเนกประสงค์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานสู่ความเป็น SUV พรีเมียมเต็มรูปแบบ ที่ผสานทั้งพลังความสง่างาม และเทคโนโลยีการออกแบบที่ล้ำสมัยที่สุดเท่าที่แบรนด์เคยมีมาเมื่อมองเพียงแวบแรกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ด้านหน้าใหม่ทั้งหมด ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากแนวคิด Dynamic Robust Elegance หรือความแข็งแกร่งที่เต็มไปด้วยความหรูหราเส้นสายของกระจังหน้าได้รับการขยายให้กว้างขึ้นและ ลดระดับต่ำลงเล็กน้อยเพื่อให้มุมมองของรถดูเตี้ยและทรงพลังขึ้น พร้อมโครเมียมเคลือบด้านที่สะท้อนแสงอย่างนุ่มนวลภายใต้ไฟโชว์รูมเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมราวกับรถหรูจากยุโรป ไฟหน้าเลดแบบใหม่ มีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น ด้วย signature light ที่คมชัดและยาวขึ้นในแนวนอนให้ความรู้สึกของเทคโนโลยี และความมั่นใจในทุกมุมมองนอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Adaptive LED ที่ปรับทิศทางของลำแสงตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัย ซึ่งไม่เพียงแต่เพิ่มความปลอดภัย แต่ยังทำให้รถดูมีชีวิต ราวกับกำลังมองตามเส้นทางอย่างชาญฉลาดเส้นคิ้วไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light ถูกออกแบบ ให้ไหลลื่นต่อเนื่องเพิ่มความรู้สึกของความต่อเนื่อง และความละเอียด ในการดีไซน์ที่แม่นยำระดับมิลลิเมตร ในยามค่ำคืน MU-X 2025 จึงไม่เพียงแอร์ ต่อส่องสว่างแต่ยังเป็นประกายเหมือนงานศิลปะเคลื่อนไหวด้านข้างของตัวรถได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูเพรียวและกล้ามเนื้อชัดเจนกว่าเดิมเส้น shoulder line พาดยาวจากไฟหน้าไปถึงไฟท้ายอย่างต่อเนื่อง เป็นเส้นสายที่ช่วยสร้างภาพลวงตาให้ตัวรถดูกว้าง และทรงพลังแม้ยามจอดนิ่ง ก็ดูเหมือนกำลังเคลื่อนไหวเสา A และ C ถูกปรับองศาใหม่ ให้ลาดเอียงรับกับแนวหลังคาสร้างความสมดุล ระหว่างความสปอร์ตและความสง่างามการเลือกใช้วัสดุเงาแบบ piano black ตัดกับโครเมียมรอบกระจก และมือจับประตูเพิ่มสัมผัสแห่งความหรูหราที่ไม่เคยเห็นในISUZUรุ่นใดมาก่อนนอกจากนี้ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 20 นิ้วถูกออกแบบ ให้มีมิติของเส้นที่ลึก และเฉียบเพื่อขับเน้นภาพลักษณ์ของรถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียมที่เต็มไปด้วยพลัง เมื่อมองจากด้านหลัง MU-X 2025 ก็ยังคงความสง่างามในแบบที่สื่อถึงอัตลักษณ์ของ ISUZU ได้อย่างครบถ้วนไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ ถูกยืดออกในแนวนอนและแทรกด้วยแถบโครเมียมกลางที่สลักโลโก้ ISUZU ตัวใหญ่ไว้อย่างโดดเด่นเส้นสายของกันชนหลังได้รับการออกแบบให้หนาและกว้างขึ้น พร้อม diffuser ด้านล่างที่ให้ความรู้สึกของความมั่นคง และพลังขณะเดียวกันก็ช่วยลดแรงต้านลมในความเร็วสูง ด้วยวิศวกรรมแอโรไดนามิกขั้นสูงการเปิดฝากระโปรง หลังทำได้ด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor ที่ตอบสนองไวเพียงแค่ขยับเท้าใต้กันชนเหมาะอย่าง ยิ่งสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันของครอบครัวเมืองใหญ่โครงสร้างตัวถังทั้งหมด ถูกพัฒนาให้แข็งแรงขึ้น แต่มีน้ำหนักเบากว่าเดิม ด้วยการใช้เหล็ก High Tensile ที่ผ่านกระบวนการขึ้นรูปแบบใหม่ ช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัย และประสิทธิภาพการขับขี่ในเวลาเดียวกัน ซึ่งการออกแบบนี้ไม่ได้เพียงเน้นความสวยงามแต่ยังตอบโจทย์เรื่องการใช้งานจริงอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่ระยะห่างใต้ท้องรถที่สูงพอสำหรับทางวิบากไปจนถึงมุมเงย และมุมไต่ ที่ปรับให้เหมาะกับการขับบนเส้นทางทุรกันดารการออกแบบในทุกจุดของ MU-X 2025 จึงแสดงถึงการเข้าใจผู้ใช้ ในระดับลึกและเป็นการรวมระหว่างศิลปะกับวิศวกรรมที่ลงตัว ในโชว์รูมภาพของ MU-X 2025 ที่ตั้งอยู่กลางแสงไฟสะท้อนจากพื้นเงาให้ความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้ารถที่มีชีวิตผิวสีเมทัลลิกใหม่อย่าง Titanium Silver หรือ Deep Sapphire Blue ส่องประกายเปลี่ยนเฉดตามมุมมองของแสง ซึ่งสะท้อนถึงความพิถีพิถันในงานพ่นสีระดับโรงงานหรูเมื่อมองใกล้ๆจะเห็นถึงความลึก และความเรียบเนียนของพื้นผิวที่ผ่านการเคลือบถึง 3 ชั้นทำให้ตัวรถดูเงางาม และคงทนต่อสภาพอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมรายละเอียดเล็กๆ เช่นขอบประตูที่ปิดสนิทแนบสนิทเสียง ปัง ที่ได้ยิน เมื่อปิดประตูนั้นแน่นและ เงียบอย่างที่รถระดับพรีเมียมควรจะเป็น ในแง่ของการออกแบบเชิงอารมณ์ ISUZU ต้องการให้ MU-X 2025 ถ่ายทอดความรู้สึกของ พลังที่ควบคุมได้ ไม่ใช่เพียงความแรงแต่คือพลังที่อยู่ภายใต้ความสง่างาม เมื่อคุณเดินวนรอบรถคุณจะรู้สึกถึงสมดุลระหว่างมุมเหลี่ยมที่แข็งแรงกับเส้นโค้งที่อ่อนโยนการใช้พื้นผิวเงา และด้านสลับกันสร้างมิติของแสงและเงาที่เปลี่ยนไปตามมุมมอง ซึ่งเป็นเทคนิคที่มักเห็นในแบรนด์หรูระดับโลกเท่านั้นการจัดวางสัดส่วน ระหว่างฝากระโปรงหน้าประตูและกระจกด้านข้างถูกคำนวณอย่าง แม่นยำเพื่อให้มุมมองจากทุกด้านดู สมบูรณ์ และไม่รู้สึกว่ามีจุดใด มากหรือน้อยเกินไป แม้แต่กระจกมองข้างก็ถูกออกแบบใหม่ ให้ลดแรงลม และเสียงรบกวน ด้วยเทคโนโลยี L Mirror ที่มีลักษณะเรียว และลาดลงเล็กน้อย เพิ่มทัศนวิสัย ในการขับขี่ และยังช่วยให้ตัวรถดูเพรียวขึ้น ส่วนระบบไฟเลี้ยวที่ฝังในกระจกยังคงเป็นเลดเต็มรูปแบบ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับจุดอับสายตาที่แสดงสัญญาณไฟเตือนให้ผู้ขับเห็นอย่างชัดเจน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ในรายละเอียดเล็กน้อย ISUZU ก็ยังคำนึงถึงทั้งความปลอดภัยและความงามไปพร้อมกัน ส่วนบนของหลังคามีราวหลังคาแบบ built-in ที่ไม่ยื่นออกมาทำให้ลู่ลมมากขึ้น และดูเรียบหรูในสไตล์รถยุโรปเสาอากาศครีบฉลาม Shark Fin Antenna สีเดียวกับตัวรถช่วยเสริมภาพลักษณ์ทันสมัย ในขณะที่ช่องดักลมด้านล่างกันชนหน้าได้รับการขยายขนาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายอากาศ ไปยังระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ และยังช่วยลดแรงต้านลมในความเร็วสูงอีก ด้วยเป็นการผสมผสานของฟังก์ชัน และแฟชั่นอย่างแท้จริง เมื่อตัวรถถูกจัดแสดงในโชว์รูมรายละเอียดเหล่านี้ทั้งหมด จะเผยให้เห็นอย่างชัดเจนภายใต้แสงไฟที่ออกแบบมาให้สะท้อนเส้นสาย ได้งดงามทุกมุมเงาของไฟเลดโชว์รูมสะท้อนบนผิวโลหะของ MU-X ราวกับคลื่นแสงเคลื่อนไหวล้ออัลลอยหมุนช้าๆในโหมดโชว์เพื่อโชว์ดีไซน์ หลายมิติเสียงดนตรี ประกอบเบาๆทำให้บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความรู้สึกของ รถที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ ความหรูหรา และพลังที่รวมอยู่ในร่างเดียวคือสิ่งที่ ISUZU ต้องการสื่อผ่านดีไซน์นี้ อีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจคือความใส่ใจในสัดส่วน ระหว่างความสูงของตัวรถกับระยะฐานล้อ MU-X 2025 มีฐานล้อที่ยาวขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อน ซึ่งช่วยให้ตัวรถดูมั่นคง และมีการทรงตัวดีขึ้นในขณะเดียวกันความสูงของตัวถังยังคงไว้ที่ระดับที่พอดีต่อการลุยน้ำหรือทางขรุขระแต่ไม่สูงจนปีนขึ้นลงลำบาก นี่คือการออกแบบที่เข้าใจการใช้งานจริงของคนขับในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นอย่างดี ISUZU ยังได้ปรับการออกแบบช่องล้อและกันโคลนให้แนบไปกับเส้นขอบล้อได้อย่างลงตัวเพื่อให้ดูสะอาดตาและลดการเกาะของโคลนเมื่อขับผ่านเส้นทางเปียกชื้น ซึ่งนอกจากจะเพิ่มความสวยงามแล้ว ยังทำให้รถดูใหม่ อยู่เสมอแม้หลังจากการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายดีไซน์นี้ จึงไม่ใช่แค่เพื่อโชว์ในเมืองแต่ยังคงความเป็น รถพร้อมลุยที่แท้จริง ในโชว์รูมภาพของ MU-X 2025 ที่ตั้งอยู่กลางแสงไฟสะท้อนจากพื้นเงาให้ความรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ต่อหน้ารถที่มีชีวิตผิวสีเมทัลลิกใหม่อย่าง Titanium Silver หรือ Deep Sapphire Blue ส่องประกายเปลี่ยนเฉดตามมุมมองของแสง ซึ่งสะท้อนถึงความพิถีพิถันในงานพ่นสีระดับโรงงานหรูเมื่อมองใกล้ๆจะเห็นถึงความลึก และความเรียบเนียนของพื้นผิวที่ผ่านการเคลือบถึง 3 ชั้นทำให้ตัวรถดูเงางาม และคงทนต่อสภาพอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมรายละเอียดเล็กๆ เช่นขอบประตูที่ปิดสนิทแนบสนิทเสียง ปัง ที่ได้ยิน เมื่อปิดประตูนั้นแน่นและ เงียบอย่างที่รถระดับพรีเมียมควรจะเป็น ในแง่ของการออกแบบเชิงอารมณ์ ISUZU ต้องการให้ MU-X 2025 ถ่ายทอดความรู้สึกของ พลังที่ควบคุมได้ ไม่ใช่เพียงความแรงแต่คือพลังที่อยู่ภายใต้ความสง่างาม เมื่อคุณเดินวนรอบรถคุณจะรู้สึกถึงสมดุลระหว่างมุมเหลี่ยมที่แข็งแรงกับเส้นโค้งที่อ่อนโยนการใช้พื้นผิวเงา และด้านสลับกันสร้างมิติของแสงและเงาที่เปลี่ยนไปตามมุมมอง ซึ่งเป็นเทคนิคที่มักเห็นในแบรนด์หรูระดับโลกเท่านั้นการจัดวางสัดส่วน ระหว่างฝากระโปรงหน้าประตูและกระจกด้านข้างถูกคำนวณอย่าง แม่นยำเพื่อให้มุมมองจากทุกด้านดู สมบูรณ์ และไม่รู้สึกว่ามีจุดใด มากหรือน้อยเกินไป แม้แต่กระจกมองข้างก็ถูกออกแบบใหม่ ให้ลดแรงลม และเสียงรบกวน ด้วยเทคโนโลยี L Mirror ที่มีลักษณะเรียว และลาดลงเล็กน้อย เพิ่มทัศนวิสัย ในการขับขี่ และยังช่วยให้ตัวรถดูเพรียวขึ้น ส่วนระบบไฟเลี้ยวที่ฝังในกระจกยังคงเป็นเลดเต็มรูปแบบ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับจุดอับสายตาที่แสดงสัญญาณไฟเตือนให้ผู้ขับเห็นอย่างชัดเจน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแม้ในรายละเอียดเล็กน้อย ISUZU ก็ยังคำนึงถึงทั้งความปลอดภัยและความงามไปพร้อมกัน ส่วนบนของหลังคามีราวหลังคาแบบ built-in ที่ไม่ยื่นออกมาทำให้ลู่ลมมากขึ้น และดูเรียบหรูในสไตล์รถยุโรปเสาอากาศครีบฉลาม Shark Fin Antenna สีเดียวกับตัวรถช่วยเสริมภาพลักษณ์ทันสมัย ในขณะที่ช่องดักลมด้านล่างกันชนหน้าได้รับการขยายขนาดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายอากาศ ไปยังระบบระบายความร้อนของเครื่องยนต์ และยังช่วยลดแรงต้านลมในความเร็วสูงอีก ด้วยเป็นการผสมผสานของฟังก์ชัน และแฟชั่นอย่างแท้จริง เมื่อตัวรถถูกจัดแสดงในโชว์รูมรายละเอียดเหล่านี้ทั้งหมด จะเผยให้เห็นอย่างชัดเจนภายใต้แสงไฟที่ออกแบบมาให้สะท้อนเส้นสาย ได้งดงามทุกมุมเงาของไฟเลดโชว์รูมสะท้อนบนผิวโลหะของ MU-X ราวกับคลื่นแสงเคลื่อนไหวล้ออัลลอยหมุนช้าๆในโหมดโชว์เพื่อโชว์ดีไซน์ หลายมิติเสียงดนตรี ประกอบเบาๆทำให้บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยความรู้สึกของ รถที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ ความหรูหรา และพลังที่รวมอยู่ในร่างเดียวคือสิ่งที่ ISUZU ต้องการสื่อผ่านดีไซน์นี้ อีกหนึ่งจุดที่น่าประทับใจคือความใส่ใจในสัดส่วน ระหว่างความสูงของตัวรถกับระยะฐานล้อ MU-X 2025 มีฐานล้อที่ยาวขึ้นเล็กน้อยจากรุ่นก่อน ซึ่งช่วยให้ตัวรถดูมั่นคง และมีการทรงตัวดีขึ้นในขณะเดียวกันความสูงของตัวถังยังคงไว้ที่ระดับที่พอดีต่อการลุยน้ำหรือทางขรุขระแต่ไม่สูงจนปีนขึ้น